สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fruit Battle Royale นั่นเองนะครับหรือ One Piece PvP นั่นเองนะก็วันนี้ผมจะมาสุ่มผลแล้วกันนะครับหวังว่าจะไม่เกลือนะ เดี๋ยวดูก่อนเลยมันอัปเดตมีอะไรมาใหม่ไหม เฮ้ยมีผลแมกมามาใหม่ ก็ตามนั้นนะหวังว่าจะได้ระดับที่สูงกว่าแรนะไอ้2ตัวนี้ปิดไปเลยหวังว่าจะสูงกว่าแรนะ โอเควันนี้เราจะมาดูกันว่า ผมจะกลายเป็นนาเกลือหรือจะกลายเป็นเขื่อนเกลือกันแน่มาโอเคเริ่มเลยดีกว่ากล่องแรกผ่านไปครับ มีเตือนด้วยนะแต่ไม่สนใจครับผลระเบิดไม่อยากได้ สัตว์นาเกลือกูแน่เลย มี 7,000 เพชรนะเราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้ผลที่อยู่สูงกว่าระดับแรหรือระดับอีพิกขึ้นไปนะ ต่อไปยาวๆครับยาวๆผลบาเรียไม่สนใจนะ ไปยาวๆครับยาวๆ ผลยาง ผลยางเนี่ยเห็นคนเขาบอกว่าผลยางนี่ดีมากเลยนะ อันนี้ไม่รู้จริงไหมนะเห็นมีคนบอกเห็นมีหลายคนเขาบอกว่าผลยางนี่ดีมากเลยนะค่อนข้างโกงเรื่อง skill นะ แต่ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ก็ เอาไปลองเล่นกันแล้วกันนะครับแต่เห็นเขาบอกว่าดีนะ มาต่อเลยครับ ยางอีกอะ มึงจะให้กูละถุงแกงเหรอฮะเยอะจังเลย โอ้โห อุปสรรคอะไรมึงคิดว่ามึงเป็นกับดักหนาม แถวสวนหยามไง เอายางสวนหยามมีกับดักหนามด้วยเจ๋งจัดเลย <laughs> โอ้โหทรายอะ ถ้าไม่ชอบทราย มันร่วนและหยาบคาย โอ้โหขยันทรายด้วยนะไอ้สัตว์ ผลอื่น รู้สึกว่ามันตั้งแต่อัปเดตมามันได้ยากขึ้นนะ แลไม่ออกเลยนะ ผลสับ ไอ้ผลสับนี่จะไม่มีบอกในนี้นะแต่จริงๆมันก็คือผลที่มีในเกมนะมันคือผลบาร์กี้นะ แล้วก็มีผลที่ไม่ได้มีบอกนะครับแต่ก็มีอยู่ในเกมอย่างเช่นผลสั่นกับผล แรงโน้มถ่วงนะ คลิปที่แล้วผมก็เจอแล้วเนี่ย แม่ง ล่อซะ ลอยละลิ้วเลย <laughs> แม่งโหดจัดเลยแรงโน้มถ่วงอะ ผลไหนก็ได้สักผลนึงอะออกมาเถอะที่แม่งอยู่สูงกว่าแรอะ ถ้าในระดับแรนะ ผลบอมก็ดี ผลน้ำแข็งก็โอเคนะครับ ผล ความมืดก็ใช้ได้นะ แต่ skill มันค่อนข้างจะเก็บเวลยากนิดนึงนะ skill cooldown ค่อนข้างนานหน่อย ถ้าเกิดเป็นผลน้ำแข็งกับ ผลน้ำแข็ง กลางๆนะ ผลความมืดก็ cooldown นานนิดนึง กินน้ำก่อนแสบคอเว้ย พูดไปพูดมาแสบคอ เฮ้ย นี่กูจะกลายเป็นเชฟเอียนเลยนะเฮ้ย โรยเกลือ <laughs> โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้โรยแต่เกลือฮะ ไม่มีอย่างอื่นนอกจากโรยเกลือเลยฮะ โอ้โห ไอสัตว์ มีสุ่มโชคไหม ไม่มี Robux อีกลืมไป โอ้โห บอม เอามาทำเตี่ยเลยเออ ใช่ ถ้าเกิดผลบอมนะ ผมจะบอกให้ถ้าเกิดเป็นผลที่ซ้ำนะ แล้วเราไปเก็บเวลแล้วนะครับ หรือเก็บจนเวลแม่งถึงแบบใช้ครบทุก skill แล้วถ้าเกิดเราสุ่มแล้วเราได้ผลเดิมนะ เวลมันก็ได้เท่าเดิมนะ ช่างแม่แม่งหรือผลระเบิดอะ อือหือ น้ำแข็ง โอ้โห ไม่อยากสุ่มต่อเลยอะ <laughs> แต่เราจะไม่ได้เอาน้ำแข็งนะครับ เราจะเอาระดับ epic ขึ้นไป ผลควัน ผลน้ำแข็งนี่ก็ดีนะ ค่อนข้างโกงเลย ในเรื่องของการแช่แข็งอะ ถึงมันจะไม่ได้แช่แข็งนาน นี่กูสุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ราวๆพันกว่าเพชร พันหรือ2,000ไม่รู้ น่าจะประมาณพันกว่า ตอนกดก็ไม่ได้ดูด้วย กดเปิดมาปุ๊บ สวัสดีคนดูเสร็จ กดต่อเลย จริงๆมันมีการันตีด้วยนะ ผมจะบอกให้ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้นะครับ คือ 100 ครั้งเนี่ยจะมีการันตีนะครับ ว่าจะออกระดับ ระดับ epic หรือไม่ก็ระดับตำนานขึ้น 2 ระดับนี้นะ เป็น การันตีนะ ต้องพูดแบบนี้ว่ามันมีการันตีให้ แต่ถ้าเกิดได้ก่อนที่แม่งการันตีออกอาจจะดีมาก เพราะกูจะหมดไม่เยอะ เข้าใจใช่ไหม ไอ้การันตีของมึงอ่ะ ล่อกูเป็นพันเลยนั่นน่ะ 5,000 ได้เลยน่ะ 100 ผล ผลละ50 100 กล่อง โอ้โห ยับแล้วน่ะ ยิ่งกว่าเสื้อก็การสุ่มกชนี่เลยเนาะ ยับเลยเนาะ จังหวะนี้ โอ้โห มึงมาอีกแล้ว มึงจะมาทำไม ไม่เอา ไป ช่วงนี้กำลังช็อตด้วยไม่มีตังค์มานั่งเติม Robux เดี๋ยวเติม Robux เปิดช่องอีกสัก3ช่องแล้วกัน แต่รอให้หายช็อตก่อนนะ วงเล็บรอให้หายช็อตก่อน หายช็อตเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยเติมซื้อช่องเพิ่มนะ จะได้มีผลอื่นมาเล่นด้วย เวลาสุ่มได้ระดับสูงๆแล้วไม่อยากจะนั่งเสียอย่างเงี้ย การันตีแน่ เอ๊ะ กดแล้ววะเมื่อกี้ เฮ้ย แม่ง อยู่ดีก็กดรันมันมีเฉยเลย ให้ตายสิ ไม่ได้จะสู้กูจะสุ่มผลต่อ เอาใหม่สุ่มต่อ มึงจะมาทำไมล่ะเนี่ยบาเรีย ถ้าบาเรียมันสามารถใช้แบบคุมตัวเองได้และแบบไม่โดน damage ยังพอเข้าใจได้ เป็นอมตะ ชั่วคราวอะไรแบบนี้ขยี้คนอื่นอยู่ฝ่ายเดียวแบบเนี้ย น่าสนใจถ้าแบบนั้นน่ะ แต่มันดันทำไม่ได้ ไอ้ผลระดับ common หรือระดับสามัญอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยสนใจเลยนะ คือไม่ได้เล่นเลยสุ่มได้ก็ช่างแม่ง เราจะไม่สุ่มและรีวิวนะ เราจะสุ่มอย่างเดียวนะ เราไม่ได้รีวิว เวียสุ่มหาระดับ epic ขึ้นไปอะ you know
You know epic ทำไมเป็นเสียงออกเหนื่อยวะ เสียงเพี้ยนๆนะเฮ้ยไม่เอาดิ ผมว่าน่าจะได้เจอการันตีแน่เลยเนี่ยเหลือแค่30กล่องเนี่ยก็จะออกการันตีแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกลือจัดๆนะเกลือตอนนี้โรยเกลือรัวๆเลย บอกเลยไประเบิดแน่นอนไม่พังธรรมดาระเบิดไปเลย สุดๆคลิปนี้แค่มานั่งสุ่มก็ปาดเหงื่อไปเอา ยาวครับ ยาวๆเลยยาวๆเลยยาวเลยเฮ้ย เสียดายมันไม่มีแบบว่าให้กดต่อเนื่องไปเลยเนี่ย จริงๆเขาน่าจะเพิ่มมาอีกปุ่มหนึ่งนะไอ้ปุ่มปิดตรงนี้เพิ่มเป็นปุ่มกดสุ่มต่อเนี่ยเพิ่มเข้ามา อันนั้นน่าจะเจ๋งกว่านะ มันจะได้ต่อเนื่อง เฮ้ยไม่ออกจริงดิไอ้การันตีอ่ะได้แน่นอนแหละแต่อยากได้ก่อนที่แม่งจะขึ้นการันตีอ่ะเข้าใจใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม คือจะได้ไม่รู้อ่ะมันจะได้รู้สึกว่าเราไม่เกลือมากอ่ะ แต่82 83กล่องนี่เกลือจัดแล้วนะ อันนี้น่าจะเรียกว่าเกลือจัดๆเลยนะโอ้โหเงินจาก 7,000 7,000 8,000 ผลความมืด ผลความมืดอ่ะ มีอยู่แล้ว แต่ได้ยังเปิดต่อ epic โอ้โหหายากออกมามึงเอา epic ออกมาสิ ไอ้ระดับหายากเนี่ยออกมารู้สึกไม่ค่อยจะน่าดีใจเท่าไหร่มันออกเห็นบ่อยอ่ะ เราพอจะเห็นผลบ่อยเราพอจะรู้ epic แสงก็ได้ที่อะไรก็ได้ใน epic เอามาเถอะสักอันนึงที่อยู่ใน epic อยู่เนาะ เอาออกมาใหม่เลย เอาออกมา ไอสัตว์นาเกลือแท้ๆเลยเหลือ10กล่องกูก็จะเจอการันตีแล้วในผล epic นะถ้าเกิดถามว่าอยากได้ผลอะไรมากที่สุดอยากได้แมกมา <laughs> ดูท่าน่าจะเท่นะอาคายุทธอะ ผมสั้นผลสั้นผมไม่แน่ใจนะผลหนวดขาวเนี่ยว่าอยู่ในระดับ epic หรือในระดับตำนานนะแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในตำนานนะคิดว่ามาอีก10กล่องเว้ยการันตีจะออกแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นเอาในกล่องที่99จะได้ผลส้นตีนเลย จริงๆใน epic อะผลอะไรก็ได้ แต่อยากได้ผลที่แม่งแบบเจ๋งๆหน่อยอะ เอ้ยยาไม่ต้องทำเอฟเฟกต์เยอะมึงรู้ไหมว่านาเกลือกำลังรอกูอยู่ ไม่ตายสิอันนี้ไม่เรียกนาแล้วอันนี้น่าจะเรียกเขื่อนเกลือแล้วนะโอ้โหมายกเขื่อนในจังหวะเนี้ย epic โอ้ยไม่ออกด้วย ไม่ใจร้ายกับกูมากไม่ออกกับกูเลย epic ออกมาก่อนเถอะแม่งเอ้ย โอ้โหตำนานก็ได้ตำนานก็ได้สักอย่างนึงไอ้สัตว์ทรายสีเหมือนกันสินะไอ้สัตว์ไม่ใช่ละ ออกมา ไม่ใช่มึงโอ้โห99เลยนะกล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายเราจะได้อะไรมา ชึบการันตีออกมาเป็นโอ้โหไอ้สัตว์ออกมาเป็นหายากเนี่ยนะโอ้โห มึงเกลือจัดเลยนะถ้าเกิดการันตีแล้วออกมาเป็นหายากเนี่ย สุ่มไหม เพชรหมดแน่จังหวะเนี้ย เพชร 2-3 พันกูหมดแน่ epic ขอสักชิ้นเถอะว่า epic ไอ้สัตว์ขอให้แค่ได้ดมเลยเถอะ ไม่ออกเลยจริงๆนะเนี่ยยอมใจเขาเลย ฉายาใหม่กูแน่เลยเดมอนนาเกลืออันนี้ไม่น่าจะเรียกนาเกลือน่าจะเรียกเขื่อนเกลือเลยนะ เทพเจ้าแห่งเขื่อนเกลือนะครับจังหวะเนี้ยได้จังหวะเนี้ยบอกเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห คนที่อะไรจะดวงระยำได้ขนาดนี้ โอ้โหโอ้โหรู้สึกถึงความพินาศ มองเห็นแล้วความพินาศสันตโลวิวาท โอ้โห และเพชรก็ไม่ได้เก็บง่ายด้วยนะ โอ้โหสุดจัด โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โหออกมาแต่ละอย่างขอให้สูงกว่าระดับแรได้ไหมอะสูงกว่าระดับหายากอะไป โอ้โห ตอนนี้ผมก็น่าจะยืนโรยเกลือแล้วแหละจังหวะเนี้ยโอ้โห ได้ระดับหายากไม่รู้สึกดีใจเลย อยากได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่แบบเกลือ แม่งการันตีออกระดับไหนระดับแรไอ้ห่าหายากเฉยๆไม่ออก epic วะ แต่การันตีก็เข้าใจได้แหละแม่งสุ่มอยู่ในสามอันนี้แหละ rare epic ตำนานโอ้โหเปิดกล่องให้นานใจ เปิดกล่องอย่างนานแต่ออกอย่างเกลือฮะ โอ้โห อีกอันนึงก็เป็นการเปิดเหมือนกันแหละแต่มันเป็นการเปิด skip ไปตรงนี้ออกไปเลยนะคือเอาผลรัวๆๆๆไปเลยแต่มันจะเปลืองเพชรมากนะเพราะฉะนั้นเปิดแบบนี้จะคุ้มสุดนะครับ โอ้โห โอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้โห อารมณ์เหมือนแบบว่า เจ้าของแมปรักกูมากอะส่งแต่อะไรมาเนี่ยฮะแต่ละอย่างดีๆทั้งนั้น โอ้โหคนอื่นเขาได้คนอื่นเขาได้ทำไมกูไม่ได้วะเฮ้ย ดวงกูมันเหี้ยขนาดนี้เลยเหรอฮะ หรือว่าต้องไปกระทืบคนสักรอบสองรอบก่อนแล้วค่อยกลับมาเปิดใหม่วะ นี่กูสุ่มมาจนแบบจะ เป็นตำบลแล้วนะเนี่ยเฮ้ย อันนี้จะเป็นแบบมหาสมุทรเกลือแล้วนะเฮ้ย
สงสัยต้องไปบทขยี้คนสักคนหนึ่งมั้ง หาแท่นบูชาก่อนจังหวะเนี้ย มา ไม่ได้จะสุ่มนะ นี่กดเข้ามาตรงนี้เลยขี้เกียจออก หรือว่าเป็นเพราะค่าหัวกูศูนย์มันเลยแบบ สิ้น คิดเจ๋งมากก็เหรอ อะไร อะไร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 โอ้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 ไฟแม่งแรงจัดเลย โอ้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 จะมาบูชายันเขา เป็นฝ่ายโดนบูชายันเองซะอย่างนั้น ไป โอ้โหโอ้ยโอ้โอ้ยมันข่มขืนกูอย่างรุนแรง กด skill อีก จะมาบูชายันคนอื่นเขากูโดนไฟลุม และผลไฟก็แรงเหลือเกิน ผลไฟเนี่ยผมบอกไว้ให้เลยแม่งปั๊มเวลเรื่องไวมาก มันเลยค่อนข้างแรงนะ อ่ะกลับมาใช้ผลทรายเหมือนเดิม แล้วก็มาสุ่ม ไปบูชายันมาแล้วไม่ใช่บูชายันคนอื่นบูชายันตัวเองนี่แหละ ออกมาเป็นเกลือเหมือนเดิมไงกูว่าแล้วไม่เกี่ยวเฮียอะไรเลย
อารมณ์เหมือนไปนั่งเล่นเฉยๆอะ โอ้โหแล้ว โอ้โหโอ้โหไว้ก่อนเลยกูรู้ว่าเกลือแน่ ก็ดีใจหรอกนะที่ได้ผลความมืดอะแต่มันเป็นระดับแล้วเว้ยกูต้องการระดับ epic ขึ้นไปอะเมื่อกี้กูโดน epic กระทืบมาแล้ว มึงต้องเอา epic มาให้กูไปกระทืบมันกลับดิวะเฮ้ย โอ้โห คนอื่นทำไมเขาสุ่มได้เขาสุ่มได้กันง่ายยังวะทำไมกูไม่ออกเลยเนี่ย อันนี้มันเป็นงานซื้อพรีเมียมนะเฉพาะพรีเมียมของ Roblox เท่านั้นนะถึงจะมีสิทธิ์ได้เพิ่มโชค 20% ซึ่งแน่นอนพรีเมียม Roblox แพงที่ผายเฮียใครจะซื้อวะ คนอื่นเขาซื้อแต่ไม่ใช่คนที่มานั่งเปิดกล่องตรงนี้ โอ้โห แล้ว 20% แม่งเพิ่มกระติดเดียวเองนะผมบอกไว้ให้ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรเลยนะ แต่ก็ดีกว่าไม่เพิ่มอ่ะ โอ้โห เหมือนจะดีใจเลยน้ำตากำลังร่วง ให้ตายเถอะ ผลยางนี่โกงนะถ้าเกิดคนมานั่งเก็บเวลให้มันตันนะหรือให้มันใช้งานได้ทุก skill อะโกงนะผมบอกไว้ก่อน แต่งั้นแหละผมไม่ได้สนใจอยากได้ epic มาประดับคลังสักทีนึง ขอประดับคลังแสงหน่อยเถอะคนอื่นเขาได้ประดับกันทำไมกูไม่ได้บ้างวะฮะ คนอื่นเขามีกูต้องมีดิวะ เฮ้ยเหลือ900เพชรแล้วเฮ้ย ให้กูเถอะนี่กูสุ่มมาจนจะ200กล่องอยู่แล้วเนี่ยไอ้ชิบหาย ให้ออกมาเถอะเฮ้ยแม่ง ออกมา ไม่ออก ไม่ออก epic นะแม่งไม่ได้ไม่ใช่ไม่ออกผลแม่งไม่ออก epic โอ้โหออกมาทำส้นตีนเลยเนี่ยผลเนี่ยฮะ ไม่เล่นเว้ย เออ สงสัยกูคงต้องไปเข้าวัดมั่งแล้วแหละ ไม่ได้เข้าไปทำบุญเข้าไปปล้นหลวงพี่ แม่งเฮ้ย โอ้โหไอ้สัตว์เห็นดีเลยตั้งนานไอ้เหี้ยเอ้ยดีเลยทำควยอะไรวะ ดีเลยได้ออกผลส้นตีนอย่างงี้อ่ะดีเลย โอ้โหดีเลยอย่างนานมึงอย่าเก๊กเยอะไอ้สัตว์อย่าเก๊กเยอะ เกลือเต็มโลกกันเนี่ยตอนเนี้ยเกลือท่วมโลกแล้วป่านเนี้ยไอ้ชิบหาย โอ้โห ไม่ได้ทำนาเกลือแต่กูก็มีเกลือในตัว โอ้โหดูสิเกลือทั้งนั้นเกลือเกลือเกลือทั้งนั้น เท่าที่สุ่มมาจนเกือบจะ200กล่องแล้ว แม่ ผลแรออกมาประมาณ 5-6 ผลเองนะ ถือว่าออกยากอยู่นะระดับแร ทำไปเล่นไปนะแรออกยากอยู่นะ รอบสุดท้ายมา
คาถาชินบัญชรช่างหัวมัน นี่ไงชินบัญชรช่างหัวมันได้เลยครับ ได้แลปิดท้าย เหมือนคลิปแรกกูเลย <laughs> แม่ผลแม่งอยู่กันอยู่อย่างนี้คู่กันเลยนะ โอเคครับก็ หมดแล้วนะหมดตัวแล้วนะเกือบ200กล่องนะ โอเคครับก็หากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย